ดูสิผู้ชายคนนั้นดีเนาะ
เราไม่เข้าเรื่องนี้ก่อนหรอ
อ้าว
เราเข้าเรื่องผู้ชายก่อนเลย
วันนี้อยู่ที่ อี พี สองพี่
อยู่ที่เดิม
เออ
วันนี้จะกินอะไรก็ไม่รู้เพราะรอบที่แล้วก็คือว่า
ไม่กินอะไรไม่รู้มันอยู่ข้างหน้ามึงแล้วมึงไม่รู้ได้ไง
อ๋อโอเค เอาใหม่
ตาบอด
ที่เขาเลือกให้เรามาเนี่ย อันนี้ก็ข้าวหลามเนาะ อันนั้นอะไร อันนี้ว่าอะไรนะ
ไข่หมึกบดบด
หมึก
บดบดอะไรคะ
ไก่บดย่าง
ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย ใช่หรือเปล่า
เราอยู่กับรายการถ้าโลกนี้
เลือกแดกไม่ได้ครับ
เออซีซั่นสอง
ซีซั่นสองรอบนี้คือ
อีพีสองก็ยังอยู่ที่เดิม
รอบนี้ก็คือเหมือนเขาเลือกมาให้เราอีกแล้ว ให้อิสระไปแค่รอบเดียวเนาะ
แล้วประเด็นคือกูไม่กินไข่หมึกเพราะมันคาว
ไม่ชอบของคาวเหรอ
อ๋อ
ข้าวอย่างอื่นยังกินเลย
เออของคาวอย่างอื่นยังกลืนเลยเนาะ อันนี้ก็คือข้าวหลามซึ่งเป็นของโปรดเราเลย ยิ่งข้าวหลามใหญ่เรายิ่งชอบ
ปกติชอบข้าวหลามเล็กๆข้าวหลามช็อตอย่างเงี้ยมันพอดีปากพอดีคำ
นี่ชอบอะไรที่มันเกินตัวไปก่อนอะ
ซีซั่นสองเขาก็คือเขาก็ล่ามขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะ
คนเราก็ต้องโตขึ้นจุดนี้
ดูจากชุดได้นะ
ชุดมันก็ไม่เบา
เออ
ชุด
แหม
ชุดกูมันยังไงแม่
เป็นตะข่ายเชียร์
สองชั้นเลยนะเสื้อข้างในแล้วก็เสื้อข้างนอกคลุมเรียบร้อยมาก
ไม่รู้จะไปหวานอะไร เอาบ้องไหน
เออบองเหล็กสุด
บ้องเล็กเหรอ มันจะพอเหรอ แต่น่ากินมากเลยอ่ะ
ที่เหลือเก็บไว้ตะกล้องกูด้วยนะ
ทำไมตากล้องอยากกินหรอ
อ๋อตากล้องคืออยากกินเหรอ ตากล้องกินจากปากเราไหม <laughs> เริ่มเลย
กินป้า เดี๋ยวเราป้อน
ใช่ ดีนะครับ
มึงตากล้องถ่ายกล้องเลยว่าไม
ตากล้องใส่กล้อง
่
ตากล้องคือไม่เอาเราเลย
อันนี้ก็ได้นะมึง
ดิฟค่ะดิฟข้าวหลาม
ดีฟอีกแล้ว ดีฟไปข้างหลังเลยเนาะ
ดิฟไปข้างหลังเลยดิฟย้อนตรงนี้ไปเลย
วันหลังไม่ต้องออกข้างนอกนะอยู่แต่ในสตูพอ
ชิมชิมข้าวหลามก่อนได้ไหม
ว่ามันอร่อยไหมอะไรเงี้ยเทสก่อน เป็นไง
อืม
ความกะทิ ความถั่วดำ ความเข้มข้นของอันนี้นั้น
โอ้ยอีดอกเบาหวานจะขึ้น
อร่อย มันเข้ม มันข้นมาก
ดิฟไม่ได้กินเปล่า
อุตส่าห์จะแบบเนียนๆซะหน่อยหนึ่งสองสาม
เออหนึ่งสองสาม <laughs> แพ้ตลอดแต่ อี พี แรก อี พี สอง อี พี สามนะครับ อันนี้ก็คือจิ้มน้ำจิ้มมาแล้ว <laughs> กินดีกว่า เราคือดิฟให้ดูเลย อ่า อืม ดี ยังไงแม่ยังไง
อืม
อร่อย
อืม
ตอนแรกอ่ะที่พี่เฟียสบอกว่ากลัวคาวใช่ป่ะเนี่ยกินเข้าไปอ่ะไม่ไม่รู้สึกความคาวเลย
อืม
แล้วมันเหมือนแบบว่า เราค่อยๆกลืนไปก่อนมันกลืนได้ทุกคน
แต่คำแรกมันดีมากเลยนะ
คำแรกอะดีพอรสชาติไปเรื่อยๆใช่ป่ะมันจะเป็น feel แบบอันเนี้ยเริ่มกลับมาเด่น
อืม
แต่ว่าเนี่ยเป็นคนกินคาวได้ไงเป็นคนแบบกินอะไรง่ายๆมันกลืนได้
เฮ้ยแต่ได้นะเอาจริงคำแรกแบบที่มัน mix กันอ่ะมันไม่ได้แบบตีกันขนาดนั้นมันเหมือนแบบมันจะแบบมวลมวลไปด้วยกันอ่ะ
แต่หน้าแม่คือไม่ได้แล้วตอนนี้
ไม่ได้เพราะมัน
คืออันเนี้ยชูตอนแรกเลยแต่พอหลังๆอ่ะมันกลายเป็นว่าอันเนี้ยมันเด่นกว่าถ้าคนไม่ค่อยกินคาวก็อาจจะแบบ คือไส้นิดนึงแต่เนี้ยชอบ
อันเนี้ยด้วยความที่เขาย่างดีนะเขาย่างแห้งเขาแบบไม่ได้แบบแฉะย่างแห้งอร่อยน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาไม่ได้เหมือนน้ำจิ้มอี
ย่างดี อ่า
อีน้ำอีเวน
ได้ไหม
อีน้ำจิ้มอีพีนั้นคือบัดได้เลยมันไม่อร่อยเลยมึง
เอออันนั้นไม่อร่อยจริงน้ำจิ้มเนี้ย
อันเนี้ยน้ำจิ้มรสชาติน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาด
แซ่บี เราข้าวหลามก็คือดี
เอาข้าวหลามจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไหม
อ่าได้
ไม่หยุดเลย สาวแล้วคอยละซอยอายแล้วคอยละซอยอายเอาจริงเหรอ
เออ
ระหว่างพริกกับถั่วแดงอะไรเยอะกันตอนเนี้ย
สาวยิงฉุบ
ไปโชคเออหล่อเอ๊ะ เริ่มเลยย้อนกลับไป อี พี แบบซีซั่นแรกอะที่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับวิปครีมอะ
กูสั่งไม่นึกถึง
อะไรคือคลายสักพักคลายคลายไหม
ได้ อร่อย
เออ
มันอยู่ที่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ปกติอะน้องอะหวานอยู่แล้วแต่พอใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปอะมันจะแบบเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปวะ
อืมมันไม่ได้คือมันไม่ได้เปรี้ยวปิดหวานปิดอ่ะมันแบบมันนวลนวลมันแบบค่อยๆย้อยแบบ
เออมัน กลับกลายเป็นกลมกล่อม
ไฮ แล้วก็
หน้าโปรดิวเซอร์คือหน้าแหย่มากโปรดิวเซอร์ลองชิมไหมครับ
ไฮ มึงมันกินได้
กินได้จริงๆแปลว่ารอบที่แล้วว่าน้ำจิ้มอันนั้นไม่แซ่บ
ชิล
เนี่ยดูดิกินได้
มัน
<laughs> กินได้
อ่ะกินได้จริงอร่อยดี
อร่อยนะอร่อย
อืม
ถ้าโลกนี้เลือกแดกไม่ได้ ไข่ปลาหมึกบดย่างในน้ำจิ้มซีฟู้ดกับข้าวหลามช็อต
อ่ะ
แนะนำหรือไม่แนะนำ
แนะนำมากินแซ่บ
แนะนำ จริงดี มันอยู่ที่น้ำจิ้มซีฟู้ดจริงๆ